สวัสดีครับผม มื้อนี้ ปลาไหลครับ ก็สิต้ม แต่ปลาตอนนี้มันอยากคาวๆ จักหน่อยก็เดี๋ยวเอามาย่างก่อนครับ ย่างให้มันเหลืองๆ ครับไปต้ม เอ้อ ฮ้อน ไปใส่เบ็ดเมื่อคืนครับ พรานจ่อย ฝีมือพรานจ่อยเลยนี่ บ่ นี่ครับเชฟคนใหม่มื้อนี้ เชฟการ สูตรใดมื้อนี้ ต้มหยัง
ฮะ
ต้มอิหยัง
ต้มน้ำเหรอครับ
อ๋อ ต้มน้ำนะ บ่แม่นต้มเป็ด
เออ ก็ต้มน้ำซื่อๆ นี่ล่ะ
อ๋อ ต้มน้ำซื่อๆ นะ
เออ ก็ต้มน้ำก่อน
เออ เดี๋ยวย่างสุกแล้วครับ เดี๋ยวมา
ย่าง ย่าง ย่าง
ค่อยมาเบิ่งวิธีการต้ม พอครับ ย่างพอดีเหลืองๆ บ่เอาสุก แต่นี่ก็ไฟมันแฮงไหม้แล้วนี่ก็ได้ เดี๋ยวสิไปหั่นตอน เฮ้ย บ่หั่นละ ใส่ทั้งตัวเลย ต้มครับ สูตรใด รับรองว่าเด็ดแน่นอน สูตรนี้ บ่มีคาว คาวเดียวเท่านั้น เกลี้ยงตับ เชฟเฮา ลองดูสูตรทางนี้ อิหยังนะ ใส่หยัง ตะไคร้ ข่า อันนี้เผามาแล้วครับ ตะไคร้กับข่า อิหยัง หอมเผา กระเทียมเผา เครื่องครับ เครื่อง นี่ปลาไหล
เอียน
เออ เอียน
เว้าว่าจังได๋ว่าปลาไหล
ปิ้งมาแล้ว ปิ้งพอตะลึงหอมๆ หน่อย
ลงหม้อเลย
ลงหม้อเลยนะ นึกว่าสิตำ เห็นเอาครกมา
อันนี้ตำ
อ๋อ กระเทียมตำ นี่เอาไปลงหม้อ
เอา ลืมพริกป่นว่ะ
นี่ครับ หม้อต้ม เบิ่งเตาก็เป็นตาได้กินครับ
เตาเด้อ
เออ มีการมา
อย่าได้เตานี่หวานเด้
มีการมาให้ท้ายเตาอีกนะ บ่ต้องอาย อันนี้ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง อันนี้ตำกระเทียมครับ หอมย่าง หอมเผา
ลืมพริกว่ะ
มีกะปินำ โอ้ สูตรนี่ บ่เคยเทื่อเด้อ ผมก็ได้ สูตรเชฟการ เชฟการ ต้มปลาไหลใส่กะปิครับ
เอาต้มให้กินทุกเทื่อก็ใส่กะปิตัวละ
บ่ เอาไปเผาบ่บัดนี้
เอาก็บอกให้ซื้อมาให้ลุง
บ่
เอาคือบ่ปรุงเครื่อง
เอ้า บ่แม่นเชฟเนาะ
จ้องอย่างเดียวเลย อีหยังก็ลงเฟซเบิด
นี่แหละ หาอยู่หากิน เออ นี่ใส่มะขามเปียก
มีเกลือบ่
เกลืออยู่ข้างในแล้ว
กินมะขามเปียกกิน
โอ้
ไอ้ปิ้งใส่เกลือนะบ่
ใส่จักหน่อย มันบ่ติดดอก เกลือเม็ดไหม เม็ดใหญ่ บ่เค็มดอก
ขามออกหวาน
ครับ แถวนี้บ่มีใบมะขามอ่อนเนาะ เลยใส่นี่ละง่ายดี เปียก
ใบมะกรูดเขาก็บ่มี ตำ
ใบมะกรูด
มะกรูดอยู่ข้างในไงล่ะ
นาน ว่าแล้วมันเฮ็ดจังซี่ ถึงปิ้งหลาย
สูตร
สูตรโบราณ
สูตรโบราณเนาะ ต้มปลาไหลสูตรโบราณครับ
เออ ย่างไปเอาไอ้ถ้วยตักได้นะ
นั่นเด้นั่น
อะไร
ถาดโต๊ะพุ่นพุ่น ผงแล้วจั่งใส่ก็ได้ ผง ใส่ลงไปครับ กะปิกับหอมกระเทียมเผา น้ำส่งหลายบ่
บ่หลายครับ
มื้อนั้นน่ะ
อ๋องวดนี้บ่
งวดมื้อนั้นนับไอ้เลขเก้าได้20
โอ้ผมได้24มื้อนั้น หันครับหันตอน
เทียบการว่า20
เชฟการ20นะ
อายุ20ปีว่าซั่น
เดี๋ยวฮู้ครับ วันที่1นี่ละ
อย่าไปซื้อน้ำเด้อ เดี๋ยวมาถือมันลอยกันอีก
อืม
ยังไงอยู่กับข้าว
คืออะไรอ่ะ ไหน อะไร
เอียนเอียน
ยังอยู่
ได้จะได้มาเนาะ
ไอ้ ลูกเด็กเมื่อคืน
ต้มเอียนสูตรโบราณครับ
ไอ้ยายก็ลงเบ็ดเมื่อคืนนี้
ล่างนี่ ตรงเลย
โอ้มาใส่กับต่ออีกเลยบัดนี้ จับเลยแล้วครับ ลงไปปลาไหล
ขั้นตอนอาจจะหลากหลายแต่ก็เพื่อความแซ่บเนี่ยครับ
หลากหลายนะ เออ เจ็ดดีเนี่ยจังหน่อย
อืม
มีปนยังอ่ะ
ยัง
ตัวบนอย่ามา
มันสุกเบิดแล้วล่ะ หาแต่พริกขัวแค่นั้นเหรอ ลืม
ปรุงเด้ปรุงยังน้ำปลา เกลือยังบ่ได้ใส่ผมบ่มี
จิ้มเบิ่งยัง
บ่ได้ชิมแล้วยังบ่ได้ใส่หยังพอ เอาตามเชฟนะครับ
บ่แม่นใส่ปะโต
โอ้ เบิ่งเอาครับ สูตรนี่
มันบ่ต้องกะ
เสียงดังโจกเลยเมื่อกี้ <laughs> เออยัง มาชิมตอนสุดท้ายพุ่นละ
เดี๋ยวปรุงนอกเอาเดี๋ยวน้ำปลาพริก ที่หลัง
เอาพอละให้มันทะรอมันเดือดบ่ แต่ก็บ่เปรี้ยวปานใดดอกวะ
น้ำเหลืองแล้วน้ำเหลืองแล้ว ดู
ซ้ำนี่แหละครับเครื่องปรุงเพิ่น
น้ำเหลืองแล้ว
เดือดเดือดจังหน่อยใส่ผัก
ใส่รสชาติแล้วครับ
โอ้เรียบร้อย
อ้าวตักเบิ่งแล้วโอ
สุกแล้วท่าน้
มือถึงมือถึงมือ
เอ้า
น้ำเหลืองใส
ผักบ่ได้ใส่บ่
เฮ้ย
ใส่ทีหลัง
โอ้ยลืมเอากระบวยมา ตักน้ำง่ายหน่อย
นี่ละ
เปิดแป๊บป้าป่ามาเลย
น้ำเนี้ย นี่ครับ อ๋อมีแจ่วพร้อม นี่แจ่วมะขาม เออ โอ้ยผักเข้าไปผักแพรว
อ้าว
ผักหอมเปรย์ หอมเปรย์เนี่ยภาษาไทยเขาเรียกผักชีเหรอ
ซี่
ชีฝรั่ง
อืม ซี่ใบยักษ์
แล้วก็ ต้นหอม
ต้นหอม
โอ้ยกินผักหอมเปรย์นี่แล้วหอมเอ้ยแม่
กินผักแพรว
กินผักแพรวมา หอมเลย
ขาดสมขาดหยังอยู่ในแก้วเด้อ
โอ้ยฮ้อน
แต่เกิดมันดอดอยู่เดี๋ยวว่าไปใส่ใส่ที่หลัง ตักแก้วใส่เลย เออ
อ๋อ
แล้วก็ซด ซดทั้งแก้วแหละ
อืม สูตรนี่บ่
เออเอาท่าแล้วบัดนี้ ได้เจียวมา
เอา เฮ็ดรถกลาง
มีแห้งมีแห้ง
ว่างั้นเด็กหน่อยกินน้ำเฮาได้บ่
สุดยอดสุดยอด
เอาผมหน่อยบ่
พอแล้ว พอแล้วแซ่บแล้ว
มาเข้า มันเผ็ดมันสมบ่ล่ะ
โอ้ยเผ็ดแล้วแต่ได้เจียวอ่ะ
อ๋อ
แต่อันนี่มันบ่เผ็ดซื่อๆ
มันต้องเผื่อไว้เผื่อมั่งตักใส่จานแล้วก็ตักแจ่ว
โอ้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 
ราด
แซ่บแล้ว
ผู้มากินเข้มกินเผ็ด ขาดแจ่วดิลุง
เป็นไง แซ่บ
แซ่บละ
บ่คุยแล้วบ่คุยแล้ว
ตกเลยนะ เดี๋ยวกินมาทันหมู
มือขึ้นปีนเผา
เอาครับ แซ่บคือเก่าอะสูตรนี้ลองเบิ่งครับ
อืม
เพื่ออยากไปคิดเมนูบ่ออกเนาะลองเบิ่งสูตรนี้เราท่าคือกัน กินก่อนผมเดี๋ยวกินบ่ทัน
เออ